การติดตั้ง Elementor ครับทำได้ 3 ขั้นตอนคือ 1. ติดตั้งปลั๊กอิน Elementor 2. ติดตั้งปลั๊กอิน Elementor Pro แล้วก็ 3. Active ครับ การติดตั้งปลั๊กอิน Elementor ครับ ให้ไปที่เมนูปลั๊กอิน แล้วก็เลือก Add New ครับ จากนั้นในช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่า Elementor กดเลือก Install ครับ จากนั้นเลือกกด Active เพื่อเปิดใช้งานปลั๊กอินครับ ในส่วนนี้เรากดปิดไปได้เลยครับ จากนั้นให้ทำการติดตั้งปลั๊กอิน Elementor Pro ครับ โดยอัปโหลดจากไฟล์ที่เราโหลดมาจากเว็บไซต์ของ Elementor ครับ ไฟล์ Elementor Pro ตัวนี้ครับ เราจะได้มาหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อ Elementor เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นล็อกอินเข้าเว็บไซต์แล้วก็ทำการดาวน์โหลด Elementor Pro มาครับ จากนั้นให้ทำการ Active Elementor ครับ ให้กด Connect and Active ครับ ระบบเขาจะพาเรามาสู่หน้าเชื่อมต่อ Elementor ครับ ก็ให้ทำการกด Active ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้งาน Elementor ได้แล้วครับ